กราบสบายดี สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาว แพง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย สำบายดี เอฟ ซี ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าท่านผู้ใหญ่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาว แพง บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ผู้เก่าหรือว่าผู้เขามาเบิ่งมาชมผู้เขามาใหม่ก็ดีเนาะ ในคลิปนี้จะนำเสนอ เจตู้เย็นพี่น้องเพิ่นได้ข้าวปุ้นมาแจกจ่ายสู่พี่น้องชาวบ้านนาโมงเฮาได้อยู่ได้กินเนาะ ที่เฮ็ดเวียกร่วมอยู่ในครัวแห่งนี้ <coughs> แบบบ้านๆพี่น้องนั่งกับพื้นเลย
เอามาพี่ลามาพี่ ใช้คำพองนะ
ถ้านั่งเจ้า
โอ้ยสั่งได้สั่งเอาเบิ้งเบิ้ง ใส่อีกนี่
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเพราะว่ามา มาตอนช่วงที่เพิ่นกินข้าวเพลเนาะหรือว่าข้าวเที่ยงอะไรเนาะ
จับเอาเด้อมาจับเอาเด้อนั่งดูเอ้ย หาตีนบ่พ่อเลย
ข้าวปุ้นนี่มานำหลัง
ส่งไปให้ดอกนั่งดูบอกขามันเอาน้ำใส่เลยนะ
อ่ะเบิ่งภาพบรรยากาศรวมๆเนาะ
นั่งดูกับแม่อีก
บ่ให้แต่นั่งดูแล้วแม่ไม่เอา
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง นั่งนั่ง
อันได้บวง
นั่งสั่งสั่งตีนน้ำสาวสมแพง ตีนแม่ขั้วนักขาดเจริวเจนะดับนะพี่น้อง
เพิ่นไปใส่มือนี่
เจนะดับเจ็บแอว
เจ็บ โอ้เจ็บแอวมือนี่
เลยเลยบ่ได้
อืม
เลยโอ๊ตเลย
เจ็บแอวบ่
เจ็บไปบ่ได้บ่ได้
มื้อนี้ได้หยังกับข้าวต้มปลาบ่ โอ้
ปลา
ก้อยปลาต้มปลา
ไปนี่ไปนี่กินจะบ่มีลาย
อ่าปลาลี่
เอามาขายให้ฮอดบ่เห็นคนขายจ้ะ
สาวหลัง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กับแป้งปลาลี่เอาขึ้นมาแต่บ้านดงเขาฝากมาขายเรา แม่นจักของไผ่
ตัวหาตัวหาพัน หาพัน
หาพันก็พอซื้อเนาะเพื่อสิไปจับได้
จับมาให้กินแน่
ปลาลี่เจ้ากะลูกไปเอาเด้อคันอยากหาเด้อ
เป็นเน้นๆตีน เป็นยังเบากองแพงเสียมาให้กิน
อย่าเป็นอย่าไปนั่งขวักเอาเด้อเจ้าฮะ บอกว่าและสาวลาวเพิ่นมีผู้บริการให้เพิ่น บ่าวแพง
บริการ
สั่งตีเอิ้นสั่งตี
ห้องห้องให้สาวสมแพงตีนเน้นๆ ตีนเน้นๆ
สั่งตีนเน้นๆให้ได้ตีนหลายๆกินข้าวอิ่มเนาะ
ให้แกกินข้าวยา
ให้พิเศษพิเศษทั้งนี้
ตีนเน้นๆเนี่ย
ให้พิเศษพิเศษ
ป้าโถ
มาเบิ่งป้า
ป้าโถ
ข่อยสิกินเบิดอยู่
กินบ่เบิดปั๊บ
ป้า
กินโบเบิกถือปั๊บได้ว่าสั่น
น้ำยาป่าบ่นี่นะ
บอกะทิ แม่น คันกะว่าคันกะว่าโบเบิดกะแบ่งตั้งแต่หัวที่พี่แหละ เบิดอยู่ตีเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยเนาะ
เด้อสิซิมเด้อ
มันคงบ่หลายสูบน้อยล่มบ่แห้งแล้ว พี่น้องได้ปลาสามสี่ปลาสี่โล
โอ้
ส่วนหลาย
ฝีมือเจลัง ฝีมือตู้เย็นได้เห็ดมื้อนี่ อ่ะ เอาก็มาเบิ่งมาชมทั้งผ้านี่เนาะ
สบายดี
ใหญ่มันเน่
นี่นะจักสิเบิดหรือบ่เบิดเอ้ยหลายโพด
ใครอยากกินขาหนูเอาให้
เอามานี่ จะขาย
ต้องกินให้เบิดตัวผู้เห็ดมาจังสิมีกำลังใจ
กินบ่เป็น
มันลายโพดเลย
หลายบ่นะ เรียกว่าจับเดียวได้หั่นน่ะ แมน เขามาห่มนี่งามเลยเนาะ ห่มป่าย่าง
บ่ถามหาจะใช้ค่าน้ำมันทุน
อ๋อบ่ได้ขุดดอก พวกขุดน่ะมีสามสี่คนเขาพวกสี่ลิ้นเขาเห็ด ลือน่ะมีแต่ว่า มาแปลงหัน
มาเอานะแม่
ยานน่ะก็ไหลลงคนลุก
เอานะแม่ลูกล่ะ
เอามา เอา เอาบักเล่นนั่นน่ะ
มาเอาลูกมา
มันจับนึงอย่าไปกินหมด
เอานะแม่ห้ำ
มาแม่ลูกล่ะ
ไปยางไปเอาเดี๋ยวผมไปนะเพิ่นไป
มาเอาเด้อ
เลยเอาเลยห้ำ เดี๋ยวผมไปเอาไป
สาวแพงอะไรสาวหลังเนาะจัด จัดข้าวปุ้นใส่จาน บริการตนเองพี่น้องใครอยากก็ซื้อเข้ามาเอาเองเนาะ
โอ้ย
บ่ให้เรากินเป็นหยังเราคือบ่ปาก
เด้อบ่ให้บ่หาเฮาก็ได้
ต้องจับโดนนะนี่นะ
เราบ่มักบ่
ลำบ่
โอ้พ่อบ้านนะ พ่อบ้านนะหมักห้อยจูบพี่น้องเอ้ย ห้อยจูบออมห้อยบอจังซ่า
คนแหละบ่เนาะ
เพิ่นมักกินเลย
เออได้แล้วบ่นาง
คันว่าออมห้อยเลยหิบโยกไปผ้าผบ้านนะ
เด่นมาเอาไว้ลูกมาไว้นี่เอาเด่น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 
เอามา
เฮ้ยเขาเหยื่อ
มันกินหมดบ่
นะทางคุณเด้บ่ผู้ชายพวกนะผู้ชายนะ
พอใหญ่เลิศกินละบ่ ไว้อีหลีได้พอใหญ่เลิศ
เขาก็กินอยู่แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวนิดหน่อยพวกนั้นได้น่ะ
เล่นเกม
พอไปหามากินกับพวกนั้น
มาไว้มามาไว้
นี่คลิปนี้เนาะที่นำเสนอถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งนี่ อาหาร เอิ้นว่าอาหารบ่เฮ้ย ข้าวปุ้นนี่พี่น้องข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนี่ เป็นของเจตู้เย็นเพิ่นเอามาโซเอามาสู่พี่น้องกิน
ใส่นี่ล่ะ คู่กันละ คู่อยู่บ่นอ
ให้ในให้ให้ใน
ใส่ให้เองเนี่ย ที่ปฏิมากันน้ำเบิดปะ
อ่าพ่อใหญ่
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่พ่อใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอ้ตัวน่ะ
รสชาติมันคักนี่ยังนี่
เนาะ
อืม
แซ่บเบิดกูแนว
บ่ได้ทำผุนน่ะ
อ่ะมาพาทั้ง ใส่ปลาดูเด้
สบายดีไหมลูกสบายดีป้าลุงไหมลูก
เขาบ่ใส่บ่เบิ่งน้ำเขา เมาเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแต่อันนั้น
เดี๋ยวพาลูก นี่ น้องเด่น
กินข้าวปุ้นเปล่าๆกินเปล่า
สบายดีด้วยลูก โอ้โห แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บบ
กิน่ให้เพิ่นเบิ่งนะ
อืม
แซ่บ
ป้าท่านั่งน้องอ้อย คือมานั่งห้ำหย่อนเถอะลูก
มาพวกเขาจะเบิ่งหมอนี่มาตั้งตอนก้มวะ
นี่แหละ
อืม
คู่แล้วเนาะ
ระวังมันออกมาเด้อลูก
คู่เบิดคู่คนละบ่
มันบ่แม่นการ
คู่แล้วแหละ คู่ละมั้ง
อย่าให้มันเลยอย่าให้มัน
คู่แล้วแม่ครัวว่าคู่แล้ว
สุดยอด น้ำพอดีหมดเลยวะ
อ่า
เครื่องใช้พ่ออยู่แน่นั่น
จานสุดท้ายเพิ่นมีข้อไก่บ่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บจนบ่ปากบ่พอมาตะกิน อันได้นาง
หน้ามันบ่มี
น้ำบ่มี เอาตุ๊ดเธอแต่พี่มาแบ่งเอาในจานนี่
บ่เส้นเส้นมันมอนเลยลูดพอได้แหละพ่อ
บ่นี่จานนี่มันถ่วมทีบอยู่นี่ คน
จานบ่ทันมีไผจานบ่มีบ่
แมนบ่ทันมีไผกินนี่เอาโลดนี่
คอยสิอันนั้นอันนี้นะ
โอ้ยมากินอยู่
นางของอีนางน่ะมันน้ำแห้งมันบ่มีน้ำเอ้ยเอาไปแน่
มา
ไปแบ่งใส่ต้นนั้นนี่
แบ่งเอาหน้ามานี่
หินเอามาติด
แบะ
ให้สาวเพิ่มอีกเอาแม่นี่ เบิด
ไปก็ยังพ่อ
แมนสิกินตัวนี้บ่คันอันนั้นคันไผสิเพิ่มก็เฮ้ย
ดูป้าเอาไว้อยู่พ่อ
เอาเมื่อ
อืม
จะเสือไปเอาอยู่
ไผสิกินไผสิเอาเพิ่มอยู่บ่ เขา
แน่บ่วงคอยพาไป
ไผสิเบิ้ลอยู่บ่ค่ะ
เอามาแม่บ่วงคอยนะปะ
สิเบิ้ลอยู่บ่ค่ะยังเหลืออีกหนึ่งจาน
เอาเลยพาสิเบิ้ลกับเบิ้ลเลย
ยังเหลือสองจานเด้อค่ะเด้อ <laughs> ค่ะ
เอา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 พี่น้องเอาเอา
<laughs> ผัวบ่ตันตายก็ไปเมียเป็นหมาย หามุกดาหารนี่ <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ผัวบ่ทันตายเมียเป็นหมา
ไปข่อยเป็นหมายอยู่บ้านน้ำมง ฮะฮะ
ตีแต่งนะแม่
ได้จะบ่ต่อ อย่าต่อเด้อเฮ้ยมันสิไล่บ่แมน
สองมือแล้วบ่พวก
ตากล้องหัดนั่ง ถ่ายบนรถเรื่อย
ข่อยถ่ายเบิดแล้ว แซ่บบ่ลูกปลาดู แซ่บ ฝีมือป้าหลังนะเนี่ย ฝีมือป้าหลังอร่อยมาก
จะเด่นก็เอิ้นไปเอา
ใหญ่มานี่กินบ่ปากบ่ติงเลยเนาะ
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
เฮ้ย
แซ่บอยู่บ่น้อ
แล้วบ่เห็นงานบ่นี่
เด้อชุดหน้า
เออแล้วแรงนี่คือสิแล้วมันบ่
ที่ว่าแท้แล้วภาพเจ้า ปูนเบิดก่อนเนาะ
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พอบ้านกินกับปุ้นบ่ได้ไปงมหอยตาลุกมาขาย
สาวแพงว่าบ่ได้สิลงคลองไปงมอันหอยตะลุบมาให้พ่อบ้านกิน
สิให้สำเร็จได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำพายเห็ดขัวบ้านเฮานี่แหละ อ่าสิให้มันแล้วได้มื้อนี้
ทานประธานก็นั่งต่อผู้ใด
แล้วมื้อนี้
เพิ่นว่าสิ
เป็นชาวบ้านเห็ดเบิดทุกคน
เพิ่นสิบุกให้แล้วมื้อนี้เพิ่นว่า
คาดว่าจะให้มันแล้วสำเร็จในตอนแรกมื้อนี้เนาะ เออเอา ถ้าพี่น้องสนใจเนาะอยากมาสดสวยหรือว่าประกอบส่วนกาสาธุ เออ
งานดองผู้ใด
แล้วแต่ผู้สิภาคบัดนี้
<laughs> พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเว้าวิอักเพิ่นเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังสิบุกใส่มือแรกนี่คิดว่าคือสิแล้วเพิ่นว่าเนาะถมดิน
ขนาดแรกครั้งแล้วเนาะคันบ่บุก
ร่วมร่วมร่วมกันจักมื้อลุง
บ่อาทิตย์ปลาย
อาทิตย์กว่ากว่าเนาะ
บ่ทันฮอดสอง
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์สองเออประมาณว่า แปดมื้อนะ
ประมาณแปดมื้อบ่
ไปแม่แปดมื้อแหละเอาเห็ดมาเนี่ย
แม่นบ่ไอ้ปัน ร่วมกันจักมื้อเลยเห็ดครัวนี่ ค่อยว่าแปดบ่
แปดมื้อแล้วเขาก็ผักอาทิตย์ปลายแล้วเขาผัก
โอ้
สามวัน
แปดวันเต็มเต็มพี่น้อง
แปดวันเต็มอยู่เลย
อ่ะหลังจากนั้นถ้าเบิ่งสาชมเนาะป้าเมาก็ใช้ๆลงมาแล้วก็สิล้างจานเนาะพี่น้องเนาะติดตามชมเด้อ จักหน่อยพอจิว่าบ่มีหยังให้เบิ่งตีสิให้เบิ่งล้างจาน ก็เบิ่งตัวเนาะคนปากแปรสิล้างจานมันสิเป็นจังใด
แม่น ป้าเหมาก็สิล้างจาน
ลงมาเถื่อได้กะล้างเถื่อนั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงมาเบิดมื้อเด้พี่น้องเลย เฮาก็ต้องซอยเป็นแบบนี้แหละเนาะ
อืม
เดี๋ยวล่างไปถามผมมาน้ำลังกะ
นั่งเบิ่งพี่น้องเอ้า น่าป้าเมา เซนเทน้ำให้ก่อน
น้ำหมดน้ำ
สบายดีเด้อ เอฟ ซี สาวแพงเนาะบ่าวแพงมาเป็นผู้บรรยาย อยู่อัน หลังไมค์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ป้าเมาก็มาล้างจานอยู่ ที่สะพานหรือว่าครัวบ้านนาโมงเนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้แล้วภายในมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง ใกล้สิสำเร็จลุล่วงแล้วเนาะ หลังจากกินแล้วแล้วก็สิซอยกันล้างจานบัดนี้ มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องบ้านเฮา อือ โอ้
ก็ตามนำของอยู่ไหน หนึ่งสองเบาะสะเอา
กินแล้วแล้วก็ซอยกันล้างจาน
เดี๋ยวนี้เขาจะกะเตรียมเพาะ
ของวัด
เอาหยกของในวัดมาเลยจะสบาย ของอยู่วัดเปื่อย แมน
ของรั่วบ่ค่ะ
เอาอีกจ้ะ ซ้ำหนึ่งเลยมาละ
แต่ของของบ้านเนี้ยเอามาบ่ไว้แล้วมันหลาย
เนาะ
ใส่ของวัดโลด
อ่ะ พักเอา
เอาอีกน้ำหนึ่ง
สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยอยู่ป่า เรียบง่ายเนาะ
เอื้อยเอากองไว้กัน
ป่าย่างก็ห่มเย็นพี่น้อง
กองไว้ไหม
เข้ามานี่บ่มีคำว่าร้อนเนาะมีแต่สิเย็น ห่มเย็นนั่งพักนั่งเซา
ให้เขาเจ้ากินแล้วก็ให้เขาเจ้าพักผ่อนพี่น้อง
เพราะว่าห้ามบริมาเหตุนี่พระเจ้า
ส่วนป้าเมาอะไรสะแพงสิล่างเพราะว่าไม่ได้ลงมาเห็ดเด้
ล้างท่อนสาวแพงนะ
เอาลงอยู่นะ
ลงวะ
ลงมาแล้วก็ยังย่อลงกูมือ
เอา
บ่แล้วว่าเฮาเอง
พอใหญ่ย่อลงบ่แม่นเจ้าลงเฮาก็เคยเฒ่าลงกับมือเออจัด
เอาเฮาเอง เออนั่นบอก เออว่าโตเฮาเองนี่ ลงกูมือเฮากับ
ลงกับมือ เอาเอาลงกับมือ
กูมือแต่ว่า ลงมาในครัวดี
นี่นี่หอยปลาเมาพักกระซ้ำ
ลงมาในครัวซื่อ เอาเอาอ่ะเจ้าโตลูกเอาลูกกระซับ มาให้ ตักน้ำมาให้แม่เฮ้ย นี่ตักนี่ พออยู่บ่น้ำเฮาคอยเนาะ
เขาไปหายังก่อยานขีดนะไปใส่เบ็ดปลาหลาด
ไปเบ็ดตลาด
ใส่เบ็ดของบ่
ไปงมหอย
น้ำนาที่สีบกแต่เก่าเดือนสี่ไปใส่เบ็ดปลาหลาด
บกแล้ว
ไปงมหอย ไปใส่เบ็ดทั้งอยากไปเนาะ
ไปแบบกระมวนได้
ป้าเมาว่าไปบ่
โอ้ข่อยคิดผางานข่อยไม่กอง
พระพ่องน่ะอยากไป พระพ่องอยากไปกูหากระส่วนมึงมือนี้แล้วทีมึงสิไปปลากูเลย
เอาเฮ้ยใส่ตัวนี้
อืม
อย่างงุ้ม อยากไปกับไปเนาะ
อืมพี่น้องกินแล้วแล้วก็ซอยกันละ
เอาอะไปกับไปที่มันมีคน
มา
เปลี่ยนเอ้า
เปลี่ยนมาเปลี่ยนคน สิย่างยัง อยากไปกะ
เปลี่ยนน้องเคยเปลี่ยนสาวออง
เปลี่ยนไปก็ได้ทุก คนเต็มเฮือน
ปลาเมา
พี่อ้ายก็มีเคยก็มี
จานหลังจาน
ก็คันอยากไปมันบ่เป็นคนเสีย
แม่น มีปัญหาอยู่
อย่าเผิดจ้าซื่อๆแหละ โอ้ทุกคนไปเยี่ยงกาแฟได้กันยังว่าจะได้มาขาย
ไผไผไปเยือง อาหาสิไปบ่มื้อแลงป้าเมา ว่าจั่งใดป้าเมา
เอาของบุ
แผนการเยืองเขียดก็บ่ได้ไป
เขาจำเขียดนี่จ้าอยู่
เฮ้ยเขียดน้อยมีอะไรได้เฮ้ยเขียดนะครับ
เอาของเอื้อยบ่จาไม่ไป
หลายหั้นแหละเขียดน้อย
เรื่องเบิ่งเมื่อคืนนี่แล้วนี่เฮ็ด
หึ
ลุงส้มยังยอมเลยห้อยตะลุบเนาะ
เฮ้อเฮ้อ
ไอ้โจมย่อมก็หลายเติบแล้ว
ห้วยเฮาออมลงมา
จูบเราหัวแด่เนาะ
อ่า
บ่แซ่บ
จูบก็ยากพ่อ
จานผิดคือกันและจานผิดกับหัวจะเสือได้
จูบก็
<laughs>
เฮาหลดจูบจนตาสวดตาดูนเอื้อยเอ้ย
ยากพ่อนะฮะบ่แม่นบ่ยากนะฮะ
ให้เอามาขายให้เจ้าเถอะ
ว่าซั่น กะเอื้อยเพิ่นให้อาอาห้อยมาหาแหบได้ไปงม
อ่าพี่น้องเวลาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องสาวแพงให้แหน่เด้อ มาฮอดนี้เวลาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะ บ่าวแพงก็สิทำการปิด
มาแล้วเฮาเห็ดคือ แบบนี้
คลิปเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงไอ้บ่แม่นให้สาวแพงแหน่สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ
คือว่าปลาเมาลงมาแล้ว ไข่แหน่